เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เอกก็มานั่งอยู่กับเทรนเนอร์ของเราแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงไหนกันก่อนนะครับเอกคิดว่ามารู้จักกับเทรนเนอร์เลยเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าตอนนี้เอกอยู่ที่ไหนนะครับ ชื่ออะไรครับแนะนำกับทางบ้านนิดนึง
ผม ชื่อจริงชื่อคมศักดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับผมเป็นเทรนเนอร์ที่นี่นะครับภูเก็ตนะครับผม Smart Gym Fitness Thailand นะครับ
SmartGym Fitness Thailand จริงๆแล้วมีกี่ที่เอ่ย
ที่นี่เรามีอยู่ประมาณ2สาขานะครับก็ที่นี่จะเป็นสาขาที่2แล้วก็ที่อีกสาขานึงก็อยู่ประมาณกลางเมืองครับคือแถวสนามกีฬาครับ
สนามกีฬาคือตรงสวนหลวง
ใช่ครับผม
ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือตรงข้ามกับ Expo นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเทรนเนอร์โหล่ำสักขนาดนี้นะครับเราก็มาคุยกันเรื่องออกกำลังกายกันดีกว่า
ครับผม
อย่างถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มาที่นี่เนี่ยเขามีเป้าหมายยังไงเขาถึงมาที่นี่
ส่วนมากนะครับลูกค้าที่ผมเจอถ้าเป็นสุภาพสตรีก็จะลดน้ำหนักนะครับสุภาพบุรุษก็ เพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ
แล้วจริงๆกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาที่นี่นี่เขาเป็นยังไงเอ่ย
ก็ส่วนมากสุภาพสตรีนะครับก็เกี่ยวกับลดน้ำหนักนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับการออกกำลังกายสุภาพสตรีเราก็จะมีโปรแกรมให้นะครับส่วนมากเราก็จะออกกำลังกายเน้นเรื่องวิ่ง จักรยานนะครับเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับการเผาผลาญซะมากกว่านะครับ weight training เราก็จะเล่นบ้างนิดหน่อยเพื่อเป็นการกระชับกล้ามเนื้อนะครับเป็นหลักส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆปกติผมเป็นคนผอมนะครับ คือการออกกำลังกายเนี่ยทำให้ผมตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีกล้ามเนื้อขึ้นนะครับอยู่ที่ความตั้งใจนะครับผม
อย่างตอนนี้เนี่ยหนักกี่กิโล
อ๋อตอนนี้ผมก็85กิโลนะครับ
คุณผู้ชมครับ85 81แต่รู้สึกว่ามันแบบแตกต่างกันมากๆเลยอะแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมา85เนี่ยก็คือหนักกี่กิโลครับ
55กิโลนะครับเมื่อ2ปีก่อน
55 85 68โอ้ยหนักขึ้น 30กิโลเลยอะ
นะครับผม ใช่ครับ
แล้วก็จากการสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ครับผม
ใช้ระยะเวลานานป่ะ
ก็ โดยรวมภาพรวมนะครับผมก็ตอนนี้ก็2ปีแล้วนะครับที่ผมเล่นมา แต่ตอนที่ผมจากนะครับน้ำหนัก55ผมก็ตั้งโปรแกรมมาไว้นะครับว่าผมจะต้องทำให้ได้ประมาณ3เดือนถึง5เดือนนะครับโดยความตั้งใจก็โอเคเป็นผลสำเร็จนะครับนี่แหละครับคือความตั้งใจของคนเราถ้าจะลดความอ้วนหรือจะเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็โอ้โหเห็นรูปร่างสรีระเช่นนี้แล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถการันตีเขาได้ไหมว่าถ้าเกิดก้าวเข้ามาที่ smartgym แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ได้อะ
ชัวร์ครับผมเพราะว่าตัวผมเองนะครับ ก็ถึงไม่ถึงขั้นเป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็เล่นเป็นนักกีฬาแข่งขันเหมือนกันนะครับผมมีโปรแกรมให้มีการโภชนาการให้ที่ดีหมดทุกอย่างนะครับ เป็นข้อแนะนำที่ดีหมดนะครับผม
อย่างโอเคเราจะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์การเล่นบ้างก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม คือเราสามารถเลือกได้ไหมว่าเราอยากเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือในความคิดของผมนะครับ เล่นได้หมดทุกคนนะครับแต่ว่าอยู่ที่สรีระของคนเราแล้วก็อยู่ที่คือส่วนมากพวกนี้จะเป็นติดใต้สำนึกของคนเรานะครับเพราะว่าบางคนนี่ชอบเล่นแบบสมมติเหมือนชอบเล่นหน้าอกก็จะเล่นแต่หน้าอกนะครับอุปกรณ์อื่นเขาจะมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วโดยภาพรวมนะครับ คือ ต้องเล่นให้ทุกส่วนของร่างกายนะครับอุปกรณ์นี้คือไม่ใช่ข้อสำคัญนะครับ
แล้วมีลูกค้าแบบว่าเอ้ยอุปกรณ์นี้ไม่สนุกเลยอะไรเงี้ย
ก็ส่วนมากก็จะมีบ้างนะครับมันอยู่ที่ความชอบของคนนะครับ
แล้วเราต้องบังคับเขาเล่นบ้างหรือว่ายังไง
ก็ส่วนมากจะบังคับนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องออกทุกส่วนนะครับถึงจะดีที่สุดความสมส่วนเนี่ยจะเหมาะที่สุดนะครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ชอบอุปกรณ์อย่างนี้ปั๊บเราจะบอกเขายังไงสร้างแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากนะครับเรา อุปกรณ์บางตัวเนี่ยเราสามารถ คือเปลี่ยนได้นะครับ
แล้วอย่างคนไม่ชอบเลยแล้วมาแล้วก็ชอบมีป่ะ มีไหมครับ
ส่วนมากลูกค้าของผมนะครับก็ส่วนมากก็คือมาแล้วเขาจะเริ่มติดใจนะครับคือการที่เราเล่นออกกำลังกายเนี่ยคือเมื่อไม่เห็นผลเนี่ยมันก็จะเป็นแรงจูงใจของตัวเราเองนะครับผมแต่บางคนก็เกิดอาการท้อคือเล่นยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันอยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็อยู่ที่โภชนาการอาหารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม
คือเราจัดให้เขาหมดเลย
ใช่ครับผม
เอาเป็นว่าพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอ แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวว่าให้เก่งเนี่ยพาเอ๋เข้าไปเดินชมอุปกรณ์บางส่วนกันดีกว่าครับ
Global DJs.
อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เก่งจะแนะนำพี่คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับหน้าอกนะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ อเนกประสงค์หน่อยนะครับก็คือแบบ มีตัว save ในตัวเองนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือ Smith Machine นะครับผมนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการเล่น อันนะครับคือตามหลักนะครับตรงนี้นะครับ มีจุดสำคัญก็คือช่วงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
อันนี้
การเล่นนะครับหน้าอกเนี่ยเราก็ต้องวางให้มืออยู่ในระดับตั้งฉากนะครับผมนะครับ ส่วนมากนะครับหน้าอกเนี่ยเราจะเล่นโดยพื้นฐานคือ10ครั้งนะครับเราจะเล่นอยู่ประมาณ 1-3 เซต10ครั้ง นับเป็น1เซตนะครับผมแล้วก็จะมีช่วงเวลาพักคือประมาณ 1-2 นาทีนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผม
ไปชิ้นอื่นดีกว่า
นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา ดูเรื่องอุปกรณ์เรื่องหน้าแขนนะครับผมตัวนี้ คือเรียกง่ายๆเขาจะเรียกว่า preacher curl นะครับจะบริหารถึงหน้าแขนตรงนี้นะครับหน้าแขนตรงนี้เราจะเรียกว่า
ตรงนี้
forearm นะครับส่วนมากคนชอบคิดผิดว่าหน้าแขนนะครับตรงนี้ forearm ตรงนี้คือหน้าแขนของเรานะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะอย่างคืออเนกประสงค์มีการล็อกอยู่ในตัวเองนะครับ คือเทคนิคคือง่ายๆนะครับก็มือนะครับนะครับ
จับไว้
แล้วก็ยกขึ้นมาหายใจออกนะครับคือทฤษฎีง่ายๆคือเวลา ออกแรงเนี่ยให้หายใจออกเวลาผ่อนแรงหายใจเข้านะครับผม
โอเค
ครับผม
ถัดไป
ต่อไปนะครับเราก็จะมาคุยถึงเรื่องดัมเบล ทุกคนมองข้ามนะครับแต่ดัมเบลเนี่ยก็เหมือนอุปกรณ์ทุกอย่างหมด เหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่นอกใช่ไหมครับ
ครับ
ดัมเบลก็มีส่วนเล่นได้ เหมือนเราเล่นหน้าแขนดัมเบลก็มีส่วนเล่นได้เหมือนกันแต่วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ดัมเบลเกี่ยวกับแขนด้านหลังนะครับหรือพูดง่ายๆคือ triceps นะครับผม ต่อมาเราก็จะเล่นท่า
ชัวร์
biceps เกี่ยวหน้าแขนนะคือโดยพื้นฐานท่านี้ครับเขาจะเรียกว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับ เขาจะเรียกว่า kick back นะครับ ทำไมต้องเป็น kick back เพราะว่า เราใช้การ ดันไปด้านหลังนะครับท่านี้แขนเราจะหนีบชิดลำตัวนะครับแล้วก็ปล่อยไป หายใจออกนะครับลงมาหายใจเข้า ขึ้นไปหายใจออกนะฮะลองดูครับผม
เหงื่อไหลเหงื่อซิกๆเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกไปซับเหงื่อกันก่อนขอจิบน้ำสักหน่อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเก่งจะพาไปดูอุปกรณ์อื่นๆอีก
ได้ครับผม
พักแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
89ers.
นะครับ
อุปกรณ์อะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นหน้าขานะครับ ผมว่าลูกค้าของผมทุกคนนะครับจะปวดหลังเวลาเรานั่งเนี่ยเทคนิคคือว่า
เหมือนมีซิลิโคนข้างในเลย
เอาจริงครับ อะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ย
Words. They don't come easy.
I love you.